ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกับไก่นะครับ ทุกเส้นทางคือความทรงจำตอนนี้ผมอยู่ที่แก่งกระจาน มากินข้าวที่ร้านน้องชายผมเอง เป็นน้องที่สนิทกันนะครับ ชื่อว่าบ้านพูลลาธารนะครับ รับรองได้ว่าที่นี่ไม่ผิดหวัง ถ้าใครอยากจะมา จองห้องพัก หรือกินข้าว นะครับ ที่นี่อาหารอร่อยมากนะครับ แล้วก็มีห้องพักด้วย นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันว่าจะเป็นยังไง นะครับ ไม่ได้มาหาน้องนานละ ก็เลยแวะมาหาซะหน่อย เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในครับ
กำลังเดินเข้าไปที่ ร้านอาหาร พูลลาธารนะครับ นี่ครับด้านหน้า อันนี้คือโซนด้านหน้านะครับ เดินเข้ามาก็ จะมีพื้นที่จอดรถได้คัน1-2 คันนะครับนู่นครับน้องโต้งกำลังดูแลลูกค้าอยู่ น้องชายผม นะครับ เดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น โซนของมุม คอฟฟี่เล็กๆนะครับ มี น้ำมีอะไรขายนะครับ ตรงนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งเป็นโต๊ะยาวนะครับ เป็นแนวแคมปิ้ง นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นที่ นั่ง กับพื้นมีเบาะมีอะไรรองให้นั่งอยู่ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นติดริมแม่น้ำแก่งกระจานเลยนะครับนี่ครับ สามารถลงไปเล่นได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมี ลูกค้านั่งกินอยู่ นะครับ ติดแม่น้ำ แก่งกระจานเลยนะครับ ลูกค้ากำลังนั่งกินอาหารกันอยู่นะครับนี่ บรรยากาศภายในร้านดูร่มรื่นนะครับ ตกแต่งได้สวยงามนะครับ แล้วก็ มีแมกไม้พันไม้มี การตกแต่งที่สวยงามครับ มองออกไปก็จะเป็นถนน โซนด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะ นั่งทานอาหารได้1ที่2ที่3ที่จะเป็นโต๊ะแนวแคมปิ้งอยู่1ชุดนะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะไม้แล้วก็โต๊ะ ที่น้องก็ทำเองอยู่ด้านหลัง นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นป้ายกิจกรรมของทาง บ้านพักพูลลาธารนะครับ กิจกรรมก็คือล่องแก่งเรือยาง1,200กับรถ ATV 250 ต่อคันนะครับ เรือชมเขื่อน800ที่พักพร้อมอาหารเช้า นะครับรถชม เขาพะเนินทุ่ง 2,200 นะครับ ติดต่อได้นะครับที่ บ้านพักพูลลาธารเลยนะครับ วันนี้น้ำที่เขื่อน ขึ้นสูงมาก ไหลแรงด้วย น้ำน่าเล่นมากเลยนะครับ ที่หน้าบ้านพักพูลลาธารแก่งกระจาน
ยังไม่ได้จัดให้เล่นน้ำ
วันนี้สั่ง กะเพราโรมิตไข่ดาวสุกเป็นไงครับน่าทานไหมครับ ที่นี่รับรองได้อาหารอร่อยการันตี เนื่องจากทำเอง เป็นธุรกิจของครอบครัวนะครับ อันนี้นะครับกุ้งตัวใหญ่นะครับ มีทั้งหมึก อันนี้ปลาหมึก นี้ไข่ดาวสุกครับวันนี้กิน กะเพราโรมิต ไข่ดาวสุก ร้านอาหารร้านนี้ ฝีมือสุดยอดนะครับเพราะว่าเป็น ร้านอาหารที่ทำเอง อุตสาหกรรมครอบครัวของ น้องชายผมเอง ท่านใดที่จะมากินข้าวก็มากินที่นี่ได้นะครับแวะมาแก่งกระจานมากินที่พูลลาธารก็ได้นะครับไม่ต้องพักก็ได้นะครับห้องพัก แวะเข้ามาทานอาหารก็ได้ครับ รสชาติก็ยังจัดจ้านเหมือนเดิม หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้วนะครับเราก็เดินข้ามมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นห้องพักนะครับอันนี้รถผมจอดอยู่นี่ ครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องพักนะครับ เข้ามาด้านในนะครับก็จะเป็น ที่นั่งสำหรับลูกค้าอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นตัวยาวแล้วก็มีโต๊ะ นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทางที่จะเข้าห้องพักนะครับ อยู่ด้านนี้ นะครับ ห้องพักจะอยู่ตรงนี้นะครับ จองเข้ามาได้นะครับก็โทรมาสอบถามได้ที่พูลลาธาร รีสอร์ทเลยนะครับ โซนด้านนี้ก็จะเป็นโซนห้องพัก อีกหนึ่ง ห้องนะครับตรงนี้จะเป็น ห้องพักนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน นี่เป็น เตียงนอนนะครับ แล้วก็จะมีทีวี นะครับ มีห้องน้ำ ครับ ห้องน้ำก็จะมีชักโครกมี สายบัวเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับ มีโต๊ะ เล็กๆครับ อันนี้ห้องน้ำห้องนอนสองท่าน ครับสำหรับสองท่าน นะครับ นี่ห้องนอนหนึ่งห้องเหมือนกัน ครับ เหมือนกันนะครับสองท่าน อันนี้คือห้องพักชื่อทารานะครับ เป็นชื่อของลูกสาวของน้องชายผม ก็เลยเอามาตั้งชื่อเป็นชื่อห้องพักนะครับ ห้องพักอันนี้ชื่อ ห้องพักพระจันทร์ นะครับ เป็นชื่อลูกสาวของเจ้าของเหมือนกันนะครับ ห้องพักตรงนี้ก็ห้องพักตะวันละฟ้า นะครับ แต่เราเข้าไปดูไม่ได้เนื่องจากมีคนมา พักอยู่นะครับ เราไม่ได้ นัดไว้ก่อนก็เลย เข้าไปดูไม่ได้นะครับ บอร์ดตรงนี้ก็จะเป็น บอร์ดที่ว่าห้องต่างๆนะครับ ที่ว่าห้องอะไร ห้องอันดามันก็นอนได้10ท่านนะครับ ห้องละฟ้าก็นอนได้8ท่านนะครับ ห้องตะวัน ได้4 ถึง 6ท่าน ห้องพระจันทร์กับห้องทารา นะครับ นอนได้2ท่าน นะครับ ยังไงก็ เข้ามาติดต่อที่ พูลลาธารได้เลยนะครับ หรือโทรมาจองห้องพักได้กับ น้องโต้งเลยนะครับ ที่เข้ามาที่เพจพูลลาธาร ร้านอาหาร แก่งกระจานได้เลยนะครับ